บทที่หนึ่ง ฉันเบื่อตอนดึกและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งชวนฉันคุยแก้ผ้า ฉันต้องการที่จะเปิดเผยการหลอกลวงของเธอ โดยไม่คาดคิดมีการค้นพบแผนการสมรู้ร่วมคิดที่น่าตกใจ บ่ายโมง ฉันเผลอหลับไปในขณะที่เลื่อนดูโทรศัพท์ ในเวลานี้ฉันได้รับคำขอเป็นเพื่อนวีแชทจากคนแปลกหน้า ชื่อวีแชทน้องแมว อวตารเป็นสาวน่ารักสวมหูแมว ยิ้มหวานมาก แอปพลิเคชันเพื่อน พี่ครับอยากแชทแก้ผ้าไหม ปฏิกิริยาแรกของฉันคือผู้ประกาศข่าวโกหกเพื่อหาลูกค้า ไม่สนใจ ปิดโทรศัพท์และเตรียมตัวเข้านอน ไม่กี่วินาทีผ่านไป โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันนอนไม่หลับจริงๆ ด้วยความบังเอิญที่แปลกประหลาดฉันเปิดวิแชทบนโทรศัพท์ของฉัน ดูอีกครั้ง หรือแอปพลิเคชันเพื่อนวีแชทนั้น คราวนี้แอปพลิเคชันเพื่อนเปลี่ยนเป็นประเด็นในคิดแชทหรือ ฟรี ตะโกน ฟรี ไม่มีอาหารกลางวันฟรีในโลก ฉันไม่เชื่อว่าจะมีผู้หญิงอยากคุยแก้ผ้ากับใครฟรีๆกลางดึก ฉันจำได้ว่าเห็นมันจากไทเบอร์และข่าวก่อนหน้านี้ ผู้หญิงโกหกจงใจหาผู้ชายเพื่อคุยเรื่องเปลือยๆ จากนั้นจึงถ่ายวิดีโอ ใช้ในการขู่เงิน เป็นไปได้ไหมที่ฉันได้พบกับผู้หญิงโกหก ฉันสนใจ อย่างไรก็ตามถ้านอนไม่หลับทำไมไม่เล่นกับผู้หญิงโกหกคนนี้ล่ะ ตราบใดที่ฉันไม่ถอดเสื้อผ้าออก เธอจะทำอะไรฉันได้ ด้วยแนวคิดนี้ ฉันยอมรับคำขอเป็นเพื่อนของเธอแล้ว ฉันตรวจสอบในแวดวงเพื่อนของเธอ ฉันคิดว่ามันจะเป็นภาพลามกขนาดใหญ่ทุกประเภท ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้หญิงจอมโกหกคนนี้จะก้าวหน้าไปมาก จริงๆแล้วภายในนั้นมีภาพถ่ายแนวอีโรติกทุกประเภท ฮันฟูก็มี สไตล์สาธารณรัฐจีน ชุด เจ เค แม้แต่ผู้หญิงแมว แม้ว่าจะมีการเปลือยกายไม่มากก็ตาม ไม่น่าประทับใจพอตั้งแต่แรกเห็น แต่ก็มีการล่อลวงที่คลุมเครือให้ปฏิเสธการต้อนรับ มันทำให้ผู้คนอยากที่จะเปิดเผยสิ่งที่ปลอมตัวอยู่ใต้เสื้อผ้าของเธอ ตรงไปสู่ส่วนลึกของความปรารถนา นี่คือนักตกปลาระดับปรมาจารย์ ฉันถอนหายใจในใจ ข้อความเสียงถูกส่งไปที่นั่น พี่ชาย แชทเปลือย ไม่มีค่าใช้จ่าย แค่เหงาตอนกลางคืน อยากหาคนคุยด้วย พี่ชายที่ดี ทำไมไม่พาใครไปด้วยล่ะ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ ใครจะทนต่อสิ่งนี้ เสียงร่างกายของคนหวานเริ่มชาจนทำให้ฉันสับสนเล็กน้อย ฉันใช้เวลานานในการค้นหาเสียงของฉัน สาว คุณเป็นคนโกหกหรือเปล่า ทำไมคุณไม่ทำเช่นนี้ ที่นั่นไม่มีเสียงเลย ฉันคิดว่าเธอหนีไปได้ด้วยตัวเองหลังจากที่ฉันเปิดเผย ฉันคร่ำครวญว่าคนโกหกคนนี้มีความเพียรน้อยเกินไป ธุรกิจไม่ดี ฉันไม่สามารถอธิบายได้ว่าฉันรู้สึกอย่างไร ฉันเบื่อและอยากสนุก ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้คนจะจากไปเร็วขนาดนี้ มันอึดอัดพอๆกับการจุดประทัดแล้วจุดไฟผิด ฉันแค่พยายามที่จะนอน โดยไม่คาดคิดลิงก์วิดีโอถูกส่งไปที่นั่น สิ่งนี้ทำให้ฉันตกใจทันที ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก็ยังอดไม่ได้ที่จะหยิบมันขึ้นมา ฉันอยากจะดูว่าเธอเล่นกลอะไร หลังจากเชื่อมต่อกับวิดีโอแล้ว ฉันไม่ได้แสดงใบหน้าของฉัน ไม่ได้พูดเช่นกัน แค่รอให้ผู้หญิงโกหกคนนี้เคลื่อนไหว แต่ฉันไม่เคยคาดหวังมัน วิดีโอกระพริบ ผู้หญิงที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเซ็กซี่ปรากฏตัวโดยตรง เธอพลิกผมของเธอ โชว์หน้าแตงโมหน่อยๆ ตาเบี้ยว มีฟันเสือตัวเล็กเวลายิ้มด้วย เธอปรับเลนส์โชว์ความแน่นของหน้าอก เธอยิ้มหวานและพูดว่า ฉันจะแสดงให้คุณดูโดยตรง ไม่มีเงิน เชื่อฉันเถอะว่าฉันไม่ใช่คนโกหกอีกต่อไป สมองของฉันสับสนทันที สายตาของฉันจับจ้องไปที่วิดีโออย่างควบคุมไม่ได้ จ้องมองหิมะสีขาวบนหน้าอกของเธอ ร่างกายรู้สึกร้อน มารู้สึก ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าทำไมผู้ชายจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ตถึงถูกหลอกลวงด้วยการหลอกลวงที่งุ่มง่ามเช่นนี้ นี่ดูสวยงาม สเปิร์มอยู่ด้านบน ไอ คิว ของฉันไม่หายไปเหรอ ฉันท่องมันในใจสามครั้งอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า นี่คือผู้หญิงโกหก ดูเหมือนว่าผู้หญิงจอมโกหกจะรอไม่ไหวอีกต่อไป ตะโกนด้วยความโกรธ พี่ชาย คุณเป็นผู้ชายหรือเปล่า ฉันก็เป็นแบบนี้ ทำไมไม่ส่งเสียงล่ะ ฉันมองไปทางอื่นและสงบลงเล็กน้อย เขาพูดด้วยการเยาะเย้ยอวดดีว่า ฉันเห็นกลอุบายของคุณมากมาย ไม่ใช่ว่าเวลาอยากคุยโป๊ก็ถ่ายวิดีโอแล้วขู่ขอเงินไม่ใช่เหรอ บอกคุณ พี่ชายฉันจะไม่หลงกลสิ่งนี้ ฉันคิดว่าเธอจะวางสายวิดีโอด้วยความโกรธหลังจากที่ฉันเปิดเผยกลโกงของเธอ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะใช้เส้นทางที่แหวกแนวเลย เขาหัวเราะออกมาดังๆและเยาะเย้ยฉันซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้ว ความรู้สึกในการปกป้องตนเองค่อนข้างแข็งแกร่ง ผู้หญิงโกหกคนนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ยังไงก็เถอะ ฉันเริ่มคุยกับสาวแมวคนนี้ เธอบอกว่าเธอพบว่าแฟนของเธอกำลังนอกใจเธอ เธอต้องการแก้แค้นเขา ฉันอยากจะคุยกับใครสักคนโดยไม่ได้ตั้งใจเท่านั้น ฉันเชื่อวิญญาณของเธอ ไม่ว่าลิ้นของเธอจะสดใสแค่ไหน คำเจ้าชู้ ในที่สุดเขาก็ถอดชุดชั้นในเพื่อหลอกฉันด้วยซ้ำ ฉันไม่เห็นด้วยที่จะคุยเรื่องเปลือยกับเธอด้วยซ้ำ ในที่สุดเธอก็ดูเหมือนจะยอมแพ้ เขาก็บอกว่าโอเค ไม่มีการแชทเปลือย แสดงใบหน้าของคุณต่อสำนักงานใหญ่ ฉันจะทำให้คุณมีความสุขอย่างแน่นอน ให้ฉันเห็นคุณ มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ถ้าคุณแสดงสีหน้าใช่ไหม ฉันอดไม่ได้ที่จะสั่น ในที่สุดใบหน้าของเขาก็ถูกเปิดเผยภายใต้การล้อเล่นของเธอ ต่อมาเธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ฉันตกลงที่จะแชทแบบเปลือย ฉันติดอยู่กับกำไรของฉันและไม่เห็นด้วย ในที่สุดเธอก็รักษาสัญญาของเธอ เธอแกล้งฉันหน้าวิดีโอด้วยเสน่ห์ของเธอ ความปรารถนาที่อดกลั้นไว้มานานก็ถูกปลดปล่อย หลังจากปิดวิดีโอแล้ว ตอนที่ฉันนอนอยู่บนเตียงฉันรู้สึกเหมือนกำลังมีเซ็ก